ครับ วันนี้ฮะลูกค้านำรถ
ค่ะ
vios นะ เข้ามาเช็คอาการนะ อาการมาเป็นยังไงฮะ
เหมือนพอผ่อนเครื่องอะค่ะกับจอดมันมันจะกระตุกมันจะกระตุกเหมือนเครื่องมันจะดับ
ครับ
ค่ะก็เลยแบบกลัวกลัวมันจะดับกลางทาง
อ่าอ่าอ่า
อ่าก็เลยเอาเข้าเข้ามาดูเลยดีกว่า
อ่า ครับ
แล้วตอนเช้ามันสตาร์ทมันต้องสตาร์ทสองสามรอบก็ไม่รู้ว่ามันเสียตรงไหน
ติดยาก
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะตรวจสอบให้นะครับผมครับ
ได้ค่ะ
อ่าวันนี้นะฮะ เช้าวันอาทิตย์ที่ อ่าวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่เอ่ยวันนี้ยี่สิบห้านะ ยี่สิบห้า อ่า เรายังเปิดทำงานตามปกตินะครับผม อ่าวันนี้มีความรู้ดีๆมาบอกกล่าวกันนะ ในรถยนต์ Toyota Vios นะครับวันนี้มาอีกแล้วฮะ ลูกค้ามาด้วยอาการ ใส่เกียร์สั่นนะ กระตุกเร่งไม่ออกนะครับผม อ่ะเราก็ตรวจสอบนะเบื้องต้นก็เจอที่คอยจุดระเบิดเสียนะหัวเทียนก็ อายุงานก็เยอะแล้วนะก็ นะแนะนำลูกค้าเปลี่ยนอ่าอันนี้เป็นงานซ่อมบำรุงทั่วไปนะ แต่ว่าแนวทางในการเช็ค ที่จะทำให้ถูกจุดนะไม่บานปลายให้กับลูกค้านะบางคนหัวฉีดเสียนะ หัวฉีดเสียเนี่ยถึงก็เปิดฝาสูบก็มีนะ หรือ คอยเสียไปเปลี่ยนหัวฉีดก็มีนะ เราต้องเช็คให้แน่ใจจุดใดจุดหนึ่งก่อนนะที่ มันเสียเราเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับผม อ่าอันนี้เราก็จะมีวิธีการเช็ค แบบช่างทั่วไปแบบบ้านๆของเรานะเกี่ยวกับการเช็คคอยจุดระเบิดหัวเทียนนะแล้วก็หัวฉีดว่าเสียไม่เสียนะ เดี๋ยวจะทำการ อ่าเขาเรียกอะไรทดสอบให้ดูว่า เป็นยังไงนะกับของเสียและของไม่เสียนะครับผมอ่าเช็คง่ายๆนะครับเช็คด้วยตัวเองก็ได้นะครับผม อันนี้เป็นวิธีเช็ค อ่าคอยจุดระเบิดเสียนะหรือว่าหัวฉีดเสีย ตัวเองด้วยตัวเองนะ แบบง่ายๆแบบวิธีบ้านๆนะอ่าเบื้องต้นเราสตาร์ทเครื่องแล้วนะ คันนี้เราเช็คเรียบร้อยแล้วว่าอะไรมันเสียฮะแต่เราจะมาบอกแนวทางเป็นแนวทางวิธีการเช็คนะครับนะ ให้สังเกตเนี่ย เครื่องยนต์เรามันสั่นใช่ไหม วิธีช่างเช็คส่วนมาก นะ ก็จะยกประมาณนี้อ่าอย่างเงี้ย สูบหนึ่งเห็นไหมเห็นเครื่องสะดุดไหม อ่าอย่างเงี้ยใช้ได้นะ อย่างเงี้ยใช้ได้นะครับ อย่างเงี้ยใช้ได้ฮะสังเกตเครื่องว่าเครื่องจะสั่นทำงานไม่เต็มสูบนะครับ แต่ตัวที่มันเสียเลยคือตัวนี้ที่เราเช็คไว้อ่าเป็นสูบ สูบที่สูบที่สองนะครับ เนี่ยสังเกตได้ง่ายเราถอดปลั๊ก เราถอดปลั๊กออกเครื่องยังสั่นอยู่นะครับ อ่าถอด ปลั๊กหัวฉีดออกนะครับ อันนี้หัวฉีดนะ เป็นปลั๊กหัวฉีดเราถอดเราถอดออกยังสั่นอยู่เหมือนเดิมนะครับผม เนี่ยฮะเสียบกลับเข้าไป เหมือนเดิมแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่า ว่าคอยจุดระเบิดเสียจริงไม่จริงนะ เราก็แค่สลับหัว ที่หนึ่งและหัวที่สองมา หัวที่หนึ่งนี่ใช้ได้นะหัวที่สองนี่คือเสียเราจะสลับดูนะว่า อาการจะเป็นยังไงฮะความแตกต่างนะครับ หายยัง
พี่ YouTube เหรอ
ยูทูบ <laughs> หายแล้วครับหายเออ เนี่ย อันนี้ เป็นสูบที่สูบที่สองที่มันเสียนะฮะเราจะสลับ มาสูบที่หนึ่งนะฮะ ที่ใช้ได้อยู่นะครับ นะ เสียบปลั๊กกลับเข้าไปนะครับอ่าลองสตาร์ทดูครับ อ่าสตาร์ทดู อันนี้เป็นสูบ สูบที่สองที่ที่ใช้ได้อยู่นะฮะอ่าที่เสียไปนะ เราจะลองมาซักปลั๊ก ตัวที่มันไม่เสียนะลองดู เนี่ย เนี่ย เครื่องจะสั่นมากเลยนะครับเห็นไหมสั่นจะดับแล้ว อันนี้ได้ยินเสียงนะไม่ไม่มีเสียงอะไรใดทั้งสิ้นเลยนะเงียบกริบ กับอ่า การจุดระเบิดไม่มีไม่มีการไม่มีกระแสไฟจ่ายออกไปเลยนะเงียบกริบเลย ก็คือเสีย ตัวนี้เสียแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หัวฉีด เหมือนเดิมนะอันนี้คือหัวฉีดทำงานอยู่นะแต่ว่าแค่แค่กระแสไฟไม่ออกจากคอยจุดระเบิดแค่นั้นเอง ต่อไปเราจะเปลี่ยน คอยจุดระเบิดตัวที่มันเสียเนี่ยดูว่าเครื่อง เครื่องยนต์จะนิ่งขึ้นไหมฮะนะ แต่นี้เราจะเปลี่ยนหัวเทียนได้นะครับผม อ่าอันนี้เราเปลี่ยนคอยจุดระเบิดเข้าไปแล้วนะ กับหัวเทียนนะ ในเครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด vios นะครับ อ่าลองสตาร์ทดูครับ มาดูผลงานกัน เห็นไหมฮะ อันนี้เครื่องนิ่งเลยนะ อ่านิ่งไม่สั่นแล้วนะครับ เนี่ย เนี่ยตัวที่เราเปลี่ยนไปก็คือสูบที่หนึ่งนะ ไหนได้ ตัวนี้คอยจุดระเบิดเสียแน่นอนนะ หัวฉีดเมื่อกี้เราเช็คสูบที่สองใช่ไหม ถ้าเราดึงออกเห็นไหมเครื่องก็จะสั่นเหมือนกันนะครับ เดินไม่นิ่งเหมือนกันนะ แต่สาเหตุคือคอยจุดระเบิดเสียนะบางคน อ่าบางท่านนะอาจจะเช็ค ดูว่าเป็นที่อะไรนะบางครั้งเรายกแต่คอยจุดระเบิดก็ ถ้ามันเสียอาการสั่นมันก็เหมือนเดิมนะ หัวฉีดเสีย ยกแต่คอยจุดระเบิดอาการสั่นก็เหมือนเดิมนะ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือ จบงานแล้วนะครับ ไม่มีไม่มีอะไรเพิ่มเติม นอกจากคอยจุดระเบิดเสียตัวเดียวนะ ถ้าหัวฉีดเสียก็จะสั่นเหมือนกัน แต่ก็อีกอาการหนึ่งนะ ถ้าชักปลั๊กชักปลั๊กดูก็ ก็น่าจะรู้นะฮะเช็คด้วยตัวเองครับ ง่ายๆนะวิธีนี้บ้านๆครับผม
ค่ะ
นะหลังจากที่ซ่อมนะแล้วทดสอบดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับอาการ
เอ่ออาการหายกระตุกหายไปก็สตาร์ทเมื่อกี้ก็ครั้งเดียว
นะ
ได้เลย
ครับ
ค่ะแล้วก็รู้สึกมันลื่นขึ้นคือเบาเครื่องจอดก็ไม่มีอาการกระตุกแล้ว
ครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับผมยินดีใช้รับใช้บริการครับ
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะ ได้ค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ